ทรงพระเจริญ
เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวฟาซีรามาหามะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนศรีวาริน หนึ่งในพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 3 กล่าวว่า มีงานทำ มีอาชีพ ขยายความได้ว่า ต้องให้เด็กรักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ อบรมให้เรียนรู้การทำงาน ให้สามารถเลี้ยงตัวและเลี้ยงครอบครัวได้ จากข้อความที่กล่าวมานั้น ดิฉันคิดว่าสามารถเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นแนวคิดที่เน้นการดำรงชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี พร้อมทั้งใช้ความรู้และคุณธรรมในการตัดสินใจการดำเนินชีวิต พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นประมุขผู้ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระปัญญา และพระราชหฤทัยในการสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิต พระองค์ทรงประพฤติอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความปรีชาญาณ มุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาคน พัฒนาชาติ และปลูกฝังคุณธรรมในจิตใจประชาชนชาวไทย ดิฉันจึงขอน้อมนำแนวทางอันทรงคุณค่านี้มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต โดยการใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆ เช่น การตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การใช้เงินอย่างรู้คุณค่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานของการดำรงชีวิตอย่างมั่นคง และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต นอกจากนี้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ยังช่วยให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างมีสติ ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสสังคม ไม่ยึดติดกับวัตถุจนเกินความจำเป็น และรู้จักการวางแผนเพื่ออนาคต ทั้งในด้านการศึกษา การเงิน และการพัฒนาตนเอง การน้อมนำแนวทางชีวิตของพระองค์มาใช้ ไม่เพียงแต่เป็นการเทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณ แต่ยังเป็นการพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของชาติไทยต่อไป เนื่องในวันที่ 28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ดิฉัน ในฐานะเยาวชนของชาติ ขอน้อมนำบทความที่ว่า ต้องให้เด็กรักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ เปรียบเสมือนคำขวัญวันเด็กที่เราในฐานะเยาวชนของชาติ สามารถเรียนรู้ที่จะพัฒนาการเรียน เพื่อประกอบอาชีพที่สุจริตในภายภาคหน้าได้ ขอบพระคุณค่ะ